โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านโดยนี้อยู่กับบนหน้าจอเดสก์ท็อป Google Chrome แล้วผมวันนี้ผมมาบอกอะไรนิดนึงนะอยู่กับใครฮะ
อยู่กับหน้าจอ Google Chrome What อยู่กับหน้าจอ Google Chrome
<laughs> เออกับใครอยู่กับใครฮัลโหลฮัลโหล
อยู่กับคน
เออจบถุยโอเคผมวันนี้นะวันนี้ผมเติมมาแล้วเนาะ วันนี้จะบอกว่าวันนี้ผมจะสุ่มเกมฮะแต่ที่ตอนนี้เขาฮิตกันใช่ไหมผมก็สุ่มบ้างมา วันนี้ผมเกมผมจะแจกครับผมดูก่อนผมแจกกี่เกมเนาะ
หน้าจอ Google Chrome
ผมแจกแน่ๆผมบอกเลยแจกแน่ๆไม่หมด
แจกหมดเลยไม่ต้องเล่นเลยคุง
<laughs> โอเค อย่างแรกผมใครอยากได้กด subscribe ตรงนี้ไว้ก่อนนะ subscribe ไว้ก่อนเลย
กด
ตับตะไคร้
Subscribe
subscribe ครับผม อย่างสองกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้
อย่าลืม
แล้วก็คอมเมนต์ว่าทำเสร็จหมดยัง
แล้วก็อย่าลืมไปกด
บน YouTube นี้ครับผม
dislike ช่อง Infinite Spark TV
<laughs> แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมว่าทำเสร็จหรือยัง โอเค เดี๋ยวผมจะสุ่ม โอเคปะเดี๋ยวผมจะแจกนะ สุ่มว่าใครได้เกมอะไร โอเค นะ โอเคผมมา ผมเช็ค Steam มาด้วยเนาะ นี่ครับก็เปิดสวยไว้แล้วแหละ ไม่มีอะไร มาผมเติมมาละ ผมไปเติม 12 key ใช่ไหมผมจะใช้ 12 key นะ โดยการที่ผมจะสุ่มอันแรก 6 key อัน 2 6 key 12 key พอดีเป๊ะๆ โอเค
คุงเอานี้เปล่าแจก3เกมสุดท้าย เกมอะไรก็ได้3เกมสุดท้ายแจก
ไม่ กูเลือก เนาะ
อะไรนี่ฮะ
โอเคผมมาแพ็คแรกมี Overwatch
เป็นคนดีหน่อย
แล้วว่าใจสุดคือ Overwatch แล้วผมมา 3
แจก3 เกมสุดท้าย
2 1 yes
เท่าไหร่
ไม่รู้เดี๋ยวผมดูด่วน
ค่ะ ครับแป๊บนึง
โฟค่อยไปนะผมมา เห็นเข้าไปแป๊บ99 บาท อ่ะ อันเนี้ย
ชื่อเกมอะไรชื่อเกมอะไร
Incenser ไอเนี้ยกูน่าจะแจกแน่ๆ เพราะว่ามันเกมผี เป็นเกมแนวยิงปืน
ลิงปืนนี่คงชอบ
กูไม่ชอบ
นะฮะชอบการยิงปืนไม่หรอแบบ
แต่ที่มันผี
Line of Sight อะไรอย่างงี้
โอ้กูไม่เอาพอละกูไม่เอา ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่เอาละ โอเค
ไม่แจกเกมไม่ชอบนี่ว่ะมึงไม่แจกเกมดีๆให้คนอื่นมึงบ้างอ่ะไอ้คง
โอเค แล้วต่อไปไปไหนต่อวะ ขอตรวจอะไรก่อน โอเค เรียบร้อยนะ มา อันที่สองผมมา เจ๊งไม่เจ๊ง มาดูกัน อันที่สองจัดไป
เจ๊ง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  เจ๊งเถอะ
จัดไป
เจ๊งนะเจ๊ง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 
เกมนี้มันไม่ดังอ่ะ รู้สึกรู้เลย ไม่ดัง
อะไร ชื่อ
ไซเบอร์พัง
รู้จัก นะกูบอกแล้วยังไงมึงก็
3776
กำไรอ่ะกูบอกเลย ยิงจิบจอยยิงจิบจอยอยู่จิบจอย
219 แล้วท่านผู้ชมมองไง 200
มึงต้องหลักพันในคุง Planet Coaster อะไรแบบเนี้ยเอามาให้กูได้
มาต่อ อีที่3
อยากเล่นเดคโคเตอร์มานานแล้ว
search นะเฟิบมา 169
69
169 169
ทำไมต้องมี 69
ไม่รู้ เฮ้ย โอ้โห ฉากนี้แม่ง อ๋อ นี่ ผมไม่เล่น
ชื่อ
กินมูน
อีมูนพระจันทร์สีเขียว What
<laughs> นั่นแหละ มาต่อไปครับผมมา คีย์ที่ 4จัดไป เคลียร์จำตัวไปดูกัน เจ๊งไม่เจ๊งไม่ดูนะ
เจ๊งเออ
มา
เจ๊ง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 
19 บาท
เจ๊ง แต่อย่างน้อยมันก็กำไรไปแล้วอะ
ไม่เจ๊ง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 9บาท 9บาทเออกำไรโคตรเยอะ
ก็เหมือนพี่คิมมี่ครีเอทีฟกำไร 1,500เห็นปะ เออ
เหรอ
พี่เขาคำนวณมาแล้วเขาสุดท้ายกำไร1,500จากการที่10เกม100เดียว
ได้อะไรวะ สุ่มไป4คีย์ใช่ไหม4คีย์ที่5ผมลืมเมื่อกี้ คีย์ที่5แปดไป ฮะ ไปดึง129
ก็ไม่ได้แย่
เป็น
ไปบนมาปะเนี่ย
เกมไงวะ ด่วน อ๋อ ไม่ได้บนไม่ได้บน เฮ้ยไม่มีฉากที่มันเซ็นเซอร์ด้วย
ฮะ
เย้
ฮะ
<laughs> คีย์ที่6ครับมาโอ้ยอย่าขำอย่าขำโอเคใจเย็นเพื่อนใจเย็น
โอเวอร์วอตโอเวอร์วอตเอามาถ้าแกไม่เขาเดี๋ยวเขาจะฉีกแผ่นทิ้ง
คีย์ที่ 6ครับ มันไม่มีแผ่นมีแต่คีย์โทษ
เอามาเดี๋ยวเอาคีย์ไป delete
140เอ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ตรงนี้เอาให้นี่มา149ครับผม คือคุ้มอ่ะคุ้มหมดเลยไงก็คุ้มอ่ะผมบอกเลยคุ้มกับเพื่อนแน่ๆ
ไม่ครับ ไม่ครับแต่ซื้อมามันก็ไม่เล่น คุ้มตรงไหนวะ
แพ็ค2ครับผม เหลือเท่าไหร่วะด่วน
ไม่
เหลือ 60เหมือนกันโอเค
ครับ ไม่ครับมึงไม่แจกเป็นเงินสดวะ
คีย์แรกไป แจกไป101อุ้ยเชี่ยกระเป๋าปิด
100แล้วก็เอามาเป็นเกมแล้วเกมไปขายเป็นเงินสดคุ้มกว่า
อุ้ยเชี่ย เฮ้ยชิบหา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 ยเอานี่นี่ เดี๋ยวเข้าก่อน โอเคฮะมาต่อ ป่ะไบอันบอม27เฮ้ยแต่น่าหนุกเลยเกมนี้27 บาทแต่น่าหนุก เฮ้ยโฟกกราฟิกโคตรสวย
เออไม่เวลาเล่น
จริงๆ27 บาท
27 บาท
เฮ้ยกราฟิกใช้ได้อยู่ CG ใช้ได้อยู่
27 บาทกูรู้สึกว่ากูเล่น TF น่าจะสนุกกว่า
ต่อไป ต่อไป เหลือ5คีย์สุดท้ายอะคีย์ที่6หรือเปล่าวะ เฮ้ยคีย์ที่7ดิ โอเคมาต่อ
เจ๊ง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 
29 บาทอีก
คือยังไงก็กำไรกูบอกได้แค่เนี้ย
ไอเกมแบบแย่ G 28ครับ
คือมึงได้12 เกม
จัดไป
แล้วถ้าเกม101มึงก็กำไรละ
<laughs> 27 บาทอีก มึงเอามาหาพระแสงอะไร
พระแสงปืนอ่ะนะ
3 คีย์สุดท้ายครับผม คีย์ ที่ เท่าไหร่วะ ที่9เฮ้ย เป็นไง
ไปเพิ่มไงไอ้คุงเจ๊งนี่หว่าโอ้โหขาดทุนขาดทุน
มาเป็นหนึ่งกูนับคีย์แป๊บหนึ่งสอง
มึงลบเลขไม่เป็นเหรอวะ
คีย์ที่10ครับ
เออเขาก็ตกเลข
มา อินดี้หน่อย คีย์ที่10 3 2 1จัดไปครับผม
What ไอ แต่แกมีแล้วอ่ะ เอามาก็ไม่เล่น
เก็
เก็บคีย์ไว้อ่ะฮะแล้วไงต่อ
บคีย์
แจกดิคุงรางวัลใหญ่
โอ้ my god ปุ่มปุ่มปุ่ม
รางวัลใหญ่ไง
Counter Strike Global Offensive ครับผม
ไอ้คุงแจก
Counter Strike Global Offensive
รางวัลใหญ่ แจกเถอะก็แกมีแล้วอ่ะ ก็แกมีแล้ว
315 บาท
315 บาทแล้วทำไมวะกูรอช่วงลดราคาแม่งเหลือ100
เนาะ อ้าวทำไม
กว่าบาท แจกดิคุงรางวัลใหญ่อะรางวัลใหญ่แกมีแล้วอ่ะแกมีแกก็ไม่เล่นไอ้คุง
ใช่ไง เคาน์เตอร์กูปีแต่กูไม่เลย ที่
ครับผม
11ครับผม3 2 1
What
Undorable คืออะไรวะ
the fuck เกม เอาสิกูมาให้กู
79 บาทเฮ้ยแต่เอ้ยแต่มันเอ้ยอินดี้กับโฟกนะเอาปะ
ไม่เอา กูมีเกมอินดี้กว่านั้นอยู่แล้ว
อินดี้จริงๆอ๋อแต่งเว้ยแล้วก็ทำอะไรไม่รู้ออนไลน์ฮอตซีอ๋อสู้กัน
ถ้าแกได้ฟุต
ฟุตบอลนี่หว่าเออใช่คล้ายๆไอ้นั่นอะ
ถ้าแกได้สักแบบ Football Manager 2017หรือว่า
อะไรอะ
NBK 2S 2K17 อะไรอย่างนี้ก็เอามาให้กูได้
NBK นี่ โอ้โห NBA นี่กูจะลั่นอะ
NBA 2K17
คีย์สุดท้ายผม ดักคดาวผม3โฟก
3 1
โฟกต่อดิ
2
กู3ไปแล้ว อ่ะเอาไปหนึ่ง
แล้วก็8
ไปหนึ่งอะ
7 6 5 4 2 1 เริ่ม
<laughs> ตกเลขแล้ววะ 3 5ครับ
7
4 3
0
2 1
แม่งหนึ่งแล้วแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ น่า
6
5
ตกเลขไหมเนี่ยเขาห้าม6ไม่ใช่เหรอวะ
4 เอาอีก อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเคสนี้เขาสุดท้ายยิ่งใหญ่หน่อยเฮ้ยรุ่นรับเขาเคาน์เตอร์เกม Steam 5 บาทถึง300 บาท เคาน์เตอร์ กูได้มาแล้วอะ
ได้ Rocket League เถอะ
5 4
Rocket League
3
Rocket League
2
ดื้อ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 
1 จัดไป
ทำไมเงียบวะ ได้อะไร เท่าไหร่
เอนโดไลท์ เฮ้ยแต่ แนว2ลีอ่ะมันเป็นแค่เทอเรีย
เท่าไหร่ ดื้
79 บาท
อดื้อดื้อดื้อ
กูคุ้มเลยว่าเคาน์เตอร์มาอันเดียวนี่กูคุ้มเลยอ่ะบอกเลย
เอามาให้กูกูไม่หรอกแต่มาก่อน
ไม่ให้
แจกดีคุงเคาน์เตอร์คุณแจกเกมอื่นคนเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรกันเพราะเขาไม่รู้จักแต่ถ้าเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยอาจจะแบบ
เคาน์เตอร์
อาจจะแจกออกอะไรประมาณนี้ แจกเคาน์เตอร์ครับคุณเขาจะแจกเคาน์เตอร์นะอย่าลืม
โอเคนะฮะเดี๋ยวผมไป
subscribe กันด้วย แจกเคาน์เตอร์แจกเคาน์เตอร์
ฮะ Counter Strike Global Offensive ผมแจกพอผมเท่าไหร่ดี
มึงแจกเพราะว่ามึงมีแล้วไง
150 sub โอเค
ถ้ามึงไม่มีมึงคงไม่แจกหรอก
ใช่ไง ผมแจกใช่ซื้อมาแล้วตอนนั้นซื้อมา100
เฮ้ย
กว่าบาท เนี่ยผมบอกแล้วเนี่ย ไอ้ปาคิลเลอร์เนี่ยผมมีแล้ว Counter Strike Global Offensive
โคตรเกลียนแจกเขามีแล้วโห
เออผมได้มีอะไรด้วยมีนะ <laughs> แจกร้อย200อ่ะวันนั้น ดูก่อน เดี๋ยวกูจำ key ไว้เว้ยต้องเก็บ key ไว้ โอเคเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะมาดูอีกรอบนะว่าผมแจกเกมอะไร
เกมบ้าเลยนะกูคุปเล็ต what
เกมแรกเหรอ เกมแรก99 บาทนะ
ดูมันดิเนี่ย ไปดูโปรไฟล์มัน มันซื้อเคาน์เตอร์มา100
in Sims
กว่าบาทเล่นอยู่10 ชั่วโมง
อืม
คุ้มตรงไหนวะ
คุ้มไหม in Sims
มันซื้อ Rocket League มาตั้ง 300 กว่าบาทแม่งเล่นอยู่ 8 ชั่วโมง
Sincer นะ ผมต่อไปเกมไซเบอร์พัง
ดูมันดิ ไม่เอามาเล่นกับกู
ทำไม
ทำไมไม่สุ่มจะ Rocket League ฮะ
แป๊บนะครับ
เขาไม่ซื้อ ไม่สุ่มแน่นอน
โอเคต่อไปกินมูนะกินมูลผมดูก่อนแจกไหม
กินมูลมึงแจกให้หมดเลยแจกเลย ฉลองครบกบกี่ sub ดีวะ50 sub
ผมจะแจกสักประมาณสามอันใช่
โอ้สุดอัน
แล้วก็ที่เหลือผม
อัน
ที่เหลือผมแจกตาม sub ขึ้นไปเรื่อยๆผมร้อยหนึ่งผมแจกเกมอื่นนะแล้ว100ผมแจกเกมโอเคปะ ผมไม่ต้องจ่ายเป็น TrueMoney นะเขาจ่ายเป็นเกมแทนโอเคปะ
แจกมันทูมันนี่กู
โอเคนะ <laughs> อะไรมึง โอเคเราไปเพชรชัวร์นะครับผมมาต่อเท่าไหร่
โหฉลองห้า sub หน่อยดิคุง
10ต่อไปเกมที่2ผมแจกตอนนี้ครับผมคือเพชรชัวร์ครับผมเพชรชัวร์ เพชเจอร์เพชรชัวร์เพชรชัวร์ชัวร์โอ้ยเพชเจอร์ครับผมเพชเจอร์อยู่ที่ราคา ต่ำหน่อยแต่น่าจะใช้ได้แหละไม่รู้นะ ต่อไปนะฮะ
คุง
มากันนะครับผม
เฟอร์
เพื่อนที่นั่นแหละเพื่อนที่อัดคลิปด้วย
เพื่อนจากไหน
ยูทูบเบอร์กัน
เห็นไหมอยู่ดิ
จากคนไหนไม่รู้ ต่อไปครับผม เฮ้ย เฮก้านี่ก็ได้นะเฮก้าเฮ้ยหนุกอยู่นะบอกเลยเกมนี้หนุกอยู่หนุกอยู่
หนุกอยู่ได้ไงวะยังไม่เคยเล่นเลย
แต่ดู
ดูก็รู้แล้วเหรอว่าหนุก
พีจีก็รู้ ไว้ แต่กูที่กูเครียดที่สุดคือ Counter Strike Global กูมาเอามาทำไมมึงไม่เอาสักอะไรนะ Battlefield ก็ได้ไม่ก็แบบอะไรนะไอ้อะไรนะ Battleground อ่ะ เอามาแล้วกูจะดิลั่นแหละ Battleground แค่หนึ่งอันเดียว ต่อไปครับผม Brian Bob เดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้ผมมีเกมนี้ Brian Bob นะที่จะแจกเกมหนึ่งคิดก่อนนะ ไม่ก็นี่เกมนี้แป๊บนึง ผมแจกเกมนี้ดีกว่าเกมที่3ผม Project เดิน อ่านว่าอะไรวะ
ดีมเกมมิ่ง
DRUID ไม่ใช่ไม่ DRUID ดูด้วยกันผมอ่านผิดก็ขอโทษนะครับผม Project This นะ 2D ผมแจกเกมนี้เกมหนึ่งนะ
แม่งแจกเกมกาก
ก็สรุป ต่อไปเบค
ไม่กากอะไม่กาก
ไม่กล้าเดี๋ยวกูเอาไว้ซาตะ ต่อไป Break Intro ผม Break Intro อยู่ที่ราคา 27 บาท
ลืมโหลดเกมนี้มาด้วยบอลลูนทีดีแบทเทิลเกมฟรี
เฮ้ยใช้ได้นะแต่มันเกมแบบ
กูว่ากูนั่งเล่นบอลลูนทีดีแบทเทิลยังหนุกกว่า
นะ ปิดอีกแล้ว Counter Strike นี่ผมไม่แจก
ทำไม กูไม่เจ๋ง
แต่ตอนประมาณ
กระทืบไลค์ให้กระทืบ dislike ให้ด้วย
200กัน 200 300 นั่นแหละค่อยแจก ใครอยากให้ได้ Counter Strike Counter Strike ครับผม ให้พยายามกด Subscribe เยอะครับผมกด sub
อย่าลืมกระทืบ dislike ช่อง Phoenix Spark TV
แบบเรียก เพื่อน <laughs> พยายามเรียกเพื่อนนะผมมากด subscribe ช่องผมเนาะเดี๋ยวมีสิทธิ์ได้นะ
ใครอยากได้
โอเคนะฮะเดี๋ยว ปิดอีกแล้วใช่ไหม คือกูดูปุ๊บกูปิดเอาแล้วกูมาเปิดใหม่เอา
คืออะไร
What the fuck คือกูดูซิงใช่ป่ะ
อืม
Folk แล้วกูดูเกมปุ๊บ ชินไงพอแบบปิดปุ๊บก็จบไอ้เหี้ย มาปุ๊บกูปิดอ้าวกูเปิดนั่งเปิดใหม่ What the heck เกมนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
สกิททีวี
The Light โอเค เดี๋ยวผมจะแจกแล้วผมใครที่คอมเมนต์ได้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะแจกเนาะโอเคนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์
กดซับช่อง TVNR โฟกัสซ่าด้วย
ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe แล้วผมกดไลค์แล้วก็ร่วมชิงรางวัลนะเนาะ โอเค เกมนี้ ที่แน่เกมนี้ก่อน
ที่แน่ๆอย่าลืมเอาลิงก์ในทอล์กไปแปะ
แล้วก็ เกมไอ้นะ Project Deal
คลิปมึงด้วย อะไรวะ
โอ้ไม่เอาไม่ให้ เกมไหนเกมวะ กูลืมไปนึงกูลืมไปนึงเกมอีกเกมไหน เกมหนึ่ง มันไม่ใช่เกมเนี้ยไปนึง
มีช่องรีเจนไลท์ด้วยรีเจนไลท์
เฮ้ย อ๋อนี่ใช่
ทำไมไม่เขียนว่ารีเจนไลท์เกมเมอร์
ผมแจก3 เกมผม ห้อง <laughs> ไม่เขียนไม่เอาอิน อินเซอร์นะผมเกมแรก
ไอ้คุงถามจริงเหอะไอ้ที่แกเขียนคือว่า
Casual นะครับผมเกม 2แล้วก็อีกเกมหนึ่ง Project Dune 2D ครับผม
มหาเทพฟีดโปรตอนเอ็กคืออะไร
อ๋อตอนนี้ก็ชื่อแก๊งไง ตั้งให้
What คือชื่อแกชื่อโปรตอนเอ็กตอนไหนวะ
ไม่รู้กันกูก็ตั้งให้ไม่รู้อะมึงอยากไอ้แก๊งฮะ
What the fuck is โปรตอนเอ็ก
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคนที่รับชมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยผมมีกำลังใจทำคลิปต่อ
คือมึงตั้งแบบคุยเรื่องเลยว่าคืออะไร
และไปฟังคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคแล้วก็ใครอยากให้มีพวกแจก Counter Strike เร็วๆก็ พยายามไปเรียกเพื่อนมา sub เยอะผมแล้วก็ทำเอ้ยไม่ดีไม่ได้เพิ่ม sub คือพยายามแชร์คลิปแบบ หลายๆคลิปมาให้แบบไปถึงหลายคนแล้วผม
200 300 200 300
ประมาณ 200-300อะผมจะแจก Counter Strike เนาะ
แจกให้ผมนะอย่าลืม
โอเค อ่ะ อ้าว
ก็ถ้ากด sub เยอะคุณจะแจกให้ผมนะก็จะได้เอาไปเล่นลง
โอเคนะผมเกมแรกคือที่ผมย้ำอีกรอบนะ
channel ด้วยนะ อย่าลืมกด sub ด้วยกูจะได้เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ มึงเอานะมึง เล่นเป็นหรอ
ไม่เป็น ครับ จบครับ
ครับ เออเอาทำไม
เอาไปประดับบารมี
คือเกมฟรี
ประดับบารมีถึงก็เข้าใจคุง
เกม เกมฟรีระดับอะไรวะเกมฟรีในเว็บไซต์ที่ทีนะเว้ยแม่งยังไม่เล่นเลยคิดดู
เนี่ยไอ้คุงแกเอารูปในทอล์กไอ้รูปในทอล์กให้ดูเว้ยว่าเกิน
จะเคาน์เตอร์ไปหา
50% ของแกมันเป็นไลฟ์ทั้งหมด แล้วแม่งเป็นรูปเดียวกันทุกรอบเลยอะ
นั่นแหละ โอเคนะฮะก็ไม่ต้องพูดยาวนะโอเคกำลังไปคลิปแหละ
เอาไปทำปกคลิปดีคุงรูปที่กูทับไปอะ 50% มันการไลฟ์
โอเคสำหรับ เกมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคนที่รับชมนะย้ำอีกรอบนะลืมกดไลค์กดไลค์ผมให้เป็นกำลังใจในการ
กด dislike ช่อง Infinite Spark TV
ต่อภาพคลิปใหม่ๆนะโอเค ใครที่ต้องการเกมพวกนี้3เกมนี้ผมจะสุ่มมานะให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะผมว่าทำทุกอย่างครบยังอย่าเกรียนนะถ้าเกรียนมารู้แบนออกช่องแน่
เดี๋ยวคอมเมนต์แป๊บ
โอเค Bye Bye ครับผมเจอกันคลิปหน้า Bye Bye ครับผมแบโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อัดเสียงกับภาพไม่ตรงเนาะคือสงสารคนอัดด้วยคนตัดด้วยแล้วกันสงสารหน่อยนะคือมันผมตัดเสียงออกหลายส่วนที่ว่าแบบ ออกมามันก็ไม่ค่อยดีผมต้องมาวางภาพอีกนี่ก็กันอีกแล้วภาพมันแบบแปลกๆก็ขอโทษนะผมหาดีสุดแล้วแหละในคอมนี้นะในคอมนี้นะ โอเคฮะก็เราเสียงเข้าไม่ตรงก็ขอโทษอภัยในหน้าที่นี้ด้วยครับผม แล้วก็ Counter Strike ผมตัดสินใจแล้วจะแจกวัน300ครับผม300ถึง320นะผมดูก่อนคือ ประมาณนี้ผมจะแจก Counter Strike Global Offensive นะครับผม1รางวัล แล้วก็ที่คือผมว่าผมจะคิดได้แล้วคือตามราคาครับผมราคาเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่ผมจะแจกคือสมมติ ผมจะคิดอีกรอบว่าราคาเท่าไหร่ผมแจกเมื่อไหร่โอเคปะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
途中で君が描いた未来の世界はいつかの空に導かれて。